สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์เช้า Channel สมุนไพรใกล้บ้าน วันนี้พามาพบกับต้นไม้ที่เมื่อก่อนนี้จะต้องถือว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่ไกลบ้านมากครับ ฟังแต่ชื่อดูก็รู้นะฮะเขาชื่อว่าต้นจันผานะครับ เพราะชีวิตของเขาปกติเนี่ยเขาจะอยู่ในป่าแล้วก็เป็นป่าเขาด้วยครับ อยู่บนเอ่ออะไรอ่ะอยู่บน เกิดบนหินนะครับ อยู่บนเขาเลยนะครับ อยู่เชิงเขา อยู่กลางเขา อยู่บนยอดเขาก็มีครับ นี่แหละคือต้นจันผาครับ วันนี้จะพามารู้จักสมุนไพรจันผานะครับ ซึ่งต้นนี้นี้ผมปลูกเอาไว้ก็เกิน สิบห้า ปีแล้วนะครับ เนี่ยปลูกเอาไว้ตั้งแต่ซื้อบ้านนะฮะ ดูสิครับ ใหญ่โตมโหฬารพอสมควร ออกดอกออกผลมาหลายรอบแล้วนะครับ จันผาเนี่ยเป็นสมุนไพรตั้งแต่รากต้นแก่น นะครับ แล้วก็ ดอกผลเลยทีเดียวนะครับ จันผาเนี่ยอยู่ในตำรับยาหลายตำรับมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตำรับยาพิกัดจันทั้งห้าเนี่ยหมายถึงว่าแก่นจันผาแดง จันขาว จันทนา จันเทศ จันชมดนะครับตำรับยานี้เอาไว้บำรุงตับบำรุงหัวใจ แก้ร้อนในกระหายน้ำครับ แก่นจันผานี่มีรสขมบำรุงหัวใจ แก่นที่มีเชื้อราลงไปกินแดงๆนะครับ อาจจะเหมือนกับตรงนี้นะฮะอาจจะเหมือนกับตรงนี้ที่มีเชื้อราเริ่มมีเชื้อรากินเนี่ยนะครับนี่นะครับ ตรงนี้ข้างในก็อาจจะเป็นสีแดงนั่นแหละก็เรียกว่าแก่นจันแดงนะครับ แก่นและก็เนื้อไม้เนี่ยแก้อาการไอที่เกิดจากการเป็นซางครับ การเป็นซางเนี่ยก็คือไอแห้งๆไอแบบหมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ แล้วก็ ส่วนเมล็ดของเขานะฮะซึ่งวันนี้ไม่มีเมล็ดให้ดูครับ ต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะฮะต้องประมาณเดือนธันวามกราโน่นละมั้งเขาถึงจะออกดอกออกผลออกเมล็ดนะครับ ก็ สวยงามฮะเป็นพวงสวยงามทีเดียวนะครับ เมล็ดเนี่ยรักษาโรคดีซ่านนะครับ เมล็ดแก้อุจจาระไม่ปกติครับ ก็คือว่าถ่ายไม่ปกติอุจจาระกระปิดกระปอยอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งก็เรียกว่าอุจจาระพิการเนี่ยนะครับ ก็ใช้เมล็ด จันผาเนี่ยดูแลรักษาได้นะครับ แก่นนี้แก้เหงื่อตกนะครับ อาการกระสับกระส่ายก็เรียกว่า รู้สึกว่าหายใจลำบากนะครับ เหงื่อออกเหนื่อยกระสับกระส่ายอยู่ไม่เป็นสุขพวกนี้นะครับ ใช้แก่นจันผารักษาได้นะครับ แก่นจันผายังรักษาเลือดออกตามลายฟันหรือโรครักกระปิดและกระเปิดนะฮะแก่นก็คือที่ตัวที่ทะลุไปจากนี่แหละครับนี่นะจากต้นนี่นะดูแล้วเหมือนไม่น่าจะเป็น มีแก่นแต่ว่า จับดูแล้วมันแน่นนะมีมีแก่นอยู่ข้างในนะครับ แก่นและก็รากเนี่ยรักษาบาดแผลได้นะครับตำรับยาพิกัดเบญจ โลธิกะนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งตำรับยาแผนโบราณเนี่ยนะครับซึ่งจะประกอบด้วยแก่นจันผาแก่นจันขาวแก่นจันชมด แก่นเนรภูสี แล้วก็ต้นมหาสดำนะครับ เป็นตำรับยาที่แก้ลมวิงเวียนเป็นตำรับยา ที่สามารถใช้แก้ลมวิงเวียนมึนศีรษะได้นะครับเป็นตำรับยาที่แพทย์แผนโบราณใช้นะฮะสมัยที่ คุณตาผมอยู่คือตาขวัญอาลีนะครับซึ่งเป็นหมอชาวบ้านอยู่นี่ก็จะทำยาลมเนี่ยประจำเพราะว่าผู้ที่สูงวัยทั้งหลายเนี่ยมักจะใช้ยาลมนะฮะ ตาจะเอา สมุนไพรต่างๆมารวมกันนะครับซึ่งก็รวมทั้งแก่นจันผานี้ด้วยเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ไปบดเป็นผงฮะบดเป็นผงแล้วก็เอาไปชงกินไม่ต้องใส่แคปซูลเหมือนปัจจุบันแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะใส่เป็นแคปซูลได้นะครับนี่คือประโยชน์ทางสมุนไพรของจันผานะครับที่เข้าตำรับยานะครับ อันนี้ก็ยังมีตำรับยาอีกตำรับยาหนึ่งนะครับก็คือตำรับยาที่ชื่อว่าจันลีลานะครับซึ่งจะประกอบด้วยแก่นจันผาขาวจันผาแดงนะครับแล้วก็สมุนไพรอีกอื่นๆอีกหลายชนิดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแก้ไข้ นะครับแก้ไข้แก้ตัวร้อนนะครับ อีกตำรับยาหนึ่งชื่อว่ามโหสถนะครับมโหสถทีละจันนะครับ ที่กัดจันนะฮะซึ่งจะประกอบด้วยจันผาจันขาวจันแดงแล้วก็สมุนไพรอื่นอีกสิบสามชนิดนะครับเป็นตำรับยาแก้ไข้ได้ทั้งปวงเลยอันนี้เป็นไข้มาเนี่ยใช้กินได้เลยนะครับจันผาเนี่ยสามารถเข้ากับตำรับยาได้อีกครับเช่นตำรับยาเขียวหอมนะครับซึ่งก็จะประกอบด้วยแก่นจันแล้วก็ตำรับยาหอมนวโกฏเนี่ยนะครับก็จะมีจันผารวมกับ สมุนไพรชนิดอื่นๆอีก หลายชนิดเลยนะครับซึ่ง จันผาเนี่ยถือว่าเป็นพืชป่าแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นพืชบ้านแล้วเนี่ยฮะเป็นไม้ประดับประจำบ้านหลายบ้านแล้วนะฮะอย่างบ้านผมนี่ก็เอามาเป็นไม้ประดับแล้วเนี่ยก็ยังเข้าตำรับยาซึ่งจันเขียวก็แก้ลมวิงเวียนศีรษะเหมือนกันนะครับยังมีตำรับยาอีกครับอย่างเช่นยาประสาทจันแดงเนี่ย ต้องเอ่อประกอบด้วยจันผานะครับรากมะนาวรากมะปรางหวานรากเหมือนคนรากโกดหัวบัวนะครับโกดหัวบัวนะฮะแล้วก็จันเทศปางเสนแล้วก็ เปราะหอมนะครับอันนี้เอาอย่างละสี่ส่วน แต่ยังมีส่วนเพิ่มอีกก็คือมีดอกมะลิดอกบุญนาคดอกสารพีแล้วก็เกสรบัวหลวงนะครับอันนี้อย่างละหนึ่งส่วนเอามาผสมกันนะครับตากแดดให้แห้งตำให้เป็นผงชงกินสามเวลาตัวร้อนเนี่ยตัวเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยหายขาดเลยนะครับอันนี้เป็นสรรพคุณของ จันผานะครับจันผาโดยตัวเขาเองเนี่ยนะครับเขามีฤทธิ์แล้วก็ใช้แก่นของเขาเนี่ย รักษา โรคได้หลายชนิดเลยนะครับ นะตามที่เคยบอกมาแล้วนะครับเป็นซางก็ดีดีพิการเป็นดีซ่านอุจจาระไม่ปกตินะครับเหงื่อออกมากผิดปกตินะครับเลือดออกตามไรฟันนะครับก็โรคลักกระปิดลักกระเปิดนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นแผลนะครับเราไม่มีสมุนไพรอย่างอื่นเราก็สามารถใช้แก่นจันผาเนี่ยได้นะครับทีนี้ข้อที่ควรระวังก็คือว่าจันผาเนี่ยนะครับเวลาเขาแก่อายุมากๆเนี่ยนะครับ ในฤดูฝนนะฮะ เราจะดึงใบเขาออกต้องระมัดระวังครับอย่าให้น้ำที่ค้างอยู่นะครับน้ำที่ค้างอยู่เนี่ยฮะ <coughs> ค้างอยู่ตามซอกพวกนี้นะฮะโดนตัวเราได้ครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะเป็นพิษทันทีเลยนะครับผสมกับยางของจันผาเขาอยู่นี่เวลาเราดึงเปลือกเราดึงออกแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยฮะเราลอกได้ครับเนี่ยเนี่ย ได้ฮะ เนี่ยครับ ดึงออกแต่อย่าให้น้ำปกติมันจะมียางกับน้ำตรงนี้นะฮะถ้าถูกตัวเราได้เนี่ยถ้าแพ้แล้วก็หูเป็นผื่นคันเลยทีเดียวนะครับแล้วต้องรีบไปล้างแล้วก็กินยาแก้แพ้นั่นคือวิธีรักษาครับจันผาสวยงามมีประโยชน์ทางสมุนไพรประดับบ้านได้แก่นใช่กับเข้ากับยาหลายๆชนิดเลยนะครับนี่คือประโยชน์ของจันผาครับสมุนไพร ในบ้านเลยตอนนี้นะฮะ อาจารย์เช้า Channel จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้มาเล่าสู่ท่านฟังเสมอนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับแชร์ความรู้แชร์ปัญญาเหล่านี้ไปเพื่อได้บุญได้กุศลด้วยกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดลูกกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆด้วยครับ อาจารย์เช้า Channel วันนี้ขอลาทุกท่าน ด้วยจันผา สมุนไพร ในบ้านครับสวัสดีครับ